สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ สูตรหลักร้อยนะคะ อ้าว ดูให้เป็นแนวทางกันเด้อทุกคน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางหลักร้อยนะคะ ทุกคน งวดที่ผ่านมานะคะ ก็หลุดนะคะ เด่น เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งสอง เฮ้ยหนึ่งมันไปหลักแต่โอ้ไปสิบบนนู่นค่ะหนึ่งนะคะ แอดก็เน้น เก้าศูนย์สอง บอเขาเลยค่ะอุ้ย มันดันมาชุดชนนะคะ ในชุดชนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของร้านก็มีสี่นะคะ ว้า เสียดายเนาะ ไม่งั้นจะได้ สี่หนึ่งห้า สามตัวตรงเลยนะคะ อ้าว บุญวาสนาเกือบมี นี่นะคะ จะเป็นหลักร้อยของเรานะคะ เอาสังเกตกันเอาเด้อค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดสองตัวล่างนะคะ ไม่ได้ค่ะ สี่สี่นะคะ สี่สี่จับไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน หวยมาเบิ้ลนะคะ โอ้ มาเบิ้ลจริงด้วย วันพุธเบิ้ลดีจังเลยนะคะ ทุกคน วันศุกร์จะเบิ้ลไหมนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ แต่ว่าตัวเด่นนี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยเนาะ ตัวเอาตัวเด่นแต่ละสูตรแต่ละสูตรมาประกบกันได้ไหม เอาก็ได้พ่อได้อยู่เด้นี่ เอาจับกันเอาเด้อทุกคนเด้อ <laughs> จับกันเอาอยู่เด้อ หมานอยู่บ่ค่ะ พากันได้อยู่บ่ หมานอยู่บ่ อันนี้หลุดนะคะ ทุกคนมาดูสองตัวล่างนะคะ แต่ว่าแต้มนี่เข้าดีดีเด้อค่ะ ทุกคน เราก็จะมีแต้มให้นะคะ โอ้ อันนี้ อันนี้บนเนาะ เบิ่งผิด ดูผิดสูตรค่ะ โอ้ แต่ว่ามันก็มีเบิ้ลเข้าแต้มเบิ้ลสองคู่เลยนะคะ มันก็เป็นตะเบิ้ลอยู่ตรงนี้ ห้าห้านะคะ ห้าห้าหกหกนี่เข้าแต้มหมดเลยเนาะ โอ้ย มีทุกตัวยกเว้นตัวออก ฟันบ่เข้าเลย หลักสิบล่างนะคะ สิบล่างไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ สิบล่างเข้าค่ะ แต่ว่าหน่วยหลุดค่ะ หน่วยมาสี่นะคะ สี่อัดอั้นตันใจนะคะ ทุกคนมันออกเจ็ดสี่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 นะคะ หนึ่งห้านะคะ ออกงามอยู่ค่ะนะคะ หนึ่งห้าเนาะ โอ้เสียดายเนาะทุกคนเนาะ นี่นะคะทุกคน มีทุกสี่นะคะ ยกเว้นสี่สี่นะคะ นี่มีแปดแปดเนาะ โอ้ มันเป็นตัวนี้ประกบสูงนะคะ เจาะ บ่ได้ค่ะ ได้แต่แต้มนะคะ เข้าแต่แต้มติดนะคะ ดับหลุดนะคะ หลุดดับนี่ดูเป็นแนวทางกันเอาเด้อค่ะ ดับนี่ดูเป็นแนวทางกันเอาค่ะ แต่ว่าส่วนมาก เอฟ ซี ไม่ค่อยใช้ดับนะคะ ไม่ค่อยใช้ดับ ใช้แต่ตัวดับที่ดับอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เรามีดับที่สังเกตกันนะคะ ทุกคนลองสังเกตดับสิบนะคะ ดับสิบบนเด้อ แอนรู้สึกว่ามันสิดับอยู่บนเนาะ หรืออย่างน้อยก็ช่วยประหยัดงบได้เยอะนะคะ ลองดูลองดูลองให้ เอฟ ซี สังเกตนะคะ เอฟ ซี สังเกตทีไรนะคะ มันก็จะหลุดนะคะ มันมักเป็นค่ะ สูตรแอดมันเป็นอย่างบุค่ะ ตอนแรกก็สิบล่างนะคะสิบล่างนี่ดับอยู่ดีดีๆนะคะ ดับอยู่เกือบทุก ทุกหลักเลยเนาะ พอให้ทุกคนสังเกตนะคะ มันก็สิหลุดค่ะทุกคน เออช่วงนี้ลาวพัฒนาก็ถือว่าเป็นหวยที่จับยากนะคะ ช่วงนี้จับยากอยู่จ้ะ ลองดูเด้อค่ะทุกคน ต้องปรับสูตรใหม่เลยนะคะ หลายๆสูตรนะคะ ชุดบนเข้าชุดล่างหลุดนะคะ หลังจากที่เดินดีมากระหน่ำซัมเมอร์เซลน่าเสียดายมากๆ หลังจากที่เดินดีนะคะ หลังจากที่เดินดีมาก็หลุดนะคะ อ่ะไปกันต่อนะคะทุกคน มาดูกันเลยนะคะ หลักสิบ เอ้ย หลักสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างของเราหรือว่าหลักร้อยนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดหลักร้อยแล้วก็สองตัวเต็มนะคะ สองตัวเต็มแล้วก็จะเน้นนะคะ ทุกคน ชุดเน้นชุดฟันชุดตัดนะคะบ่เขาสั่ง แต่ว่าแต้มพลาดไม่ได้เลยนะคะ เข้าแต้มแปดนะคะ แต้มแปดก็ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ สี่บวกสี่นะคะ เป็นแปดนะคะ แต้มเข้าทุกสูตรเลยนะคะ งวดนี้ สงสัยแต้มนะคะ จะได้เอาขึ้นโชว์แล้วนะคะ ซ้ายแต้มเนาะ สิได้เอาขึ้นโชว์แล้วค่ะ เอามาดูกันค่ะทุกคน งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ เอ่อ ยี่สิบสี่นะคะ เราจะมีหลักร้อยให้ดูนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวล่างนะคะ ช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ โอ้ อาทิตย์นี้หนักกว่าอาทิตย์ก่อนอีกค่ะ ช่วงนี้ลาวพัฒนาก็กระโดด มาเบิ้ลแล้วมันจะมาเบิ้ลอีกอยู่บ่เนาะนะคะ เอามาดูกันนะคะ หลักร้อยงวดประจำวันที่นะคะ หลักร้อยงวดประจำวันที่ เอ่อ ชุดล่างนี่ไปเข้าบนตลอดเลยเนาะ สองตัวล่าง งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกคนนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก่อนที่เราจะไปสรุปรัฐบาลไทยเนาะ แอดก็จะให้ดูเป็นแนวทางอย่างนี้แหละค่ะ ทุกคน ทุกคนก็ไปตัดกันเอานะคะ ไปตัดกันเอาก็มีหลายสูตรหลายแนวทางเนาะ เอามาดูกันเลยนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยเนาะนี่นะคะ ทุกคนงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่เอ่อยี่สิบหกนะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ ชุดเต็มยังอยู่ที่เจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง เอ๊ะแอดดูแล้วแอดจะเน้นตัวไหนนะคะ แอดลืมเบิ่งอันดับหลักร้อย เอามันจะดับอยู่ไหมนี่ เอาว่ากันไปตามสูตรนะคะ สูตรเก่ามันให้ดับเก้าเนาะ อ๋อ มันให้ดับเก้าใช่ไหมคะ ดับเก้าเราก็ จะเหลือตัวเน้นเจ็ดแปดศูนย์นะคะ อ่า ดูสถิติไปก่อนแป๊บนึงนะคะ แอดเขียนอันนี้ก่อน เจ็ดเนาะ อ่า ถ้ามันดับเก้าก็จะเหลือเจ็ดแปดศูนย์อ่ะ ว่ากันไปตามสูตรตามดับละค่ะ โตไผโตมันละค่ะ ดูเป็นแนวทางเด้อเลขดับนะคะ เพราะว่ากองสลากมันบ่มีเลขดับดอกจ้ะ มีแต่เฮานี่แหละมาตัวกันเองเนาะ ดับไปดับมา ดับนี่ก็อยากจะเป็นเด่นเหลือเกินนะคะ ทุกคนนะคะ ดับก็อยากจะเสนอเป็นเด่นเหลือเกิน รอหลักร้อยของหลานนะคะ เอามาชนกันดูซิจะเป็นตัวไหนนะคะ ทุกคนนะคะ เอาเจ็ดแปดเก้านะคะ ศูนย์หนึ่งสองนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ ชุดชนนะคะ ห้าหกเจ็ดนะคะ แปดเก้าศูนย์นะคะ ชนกันอยู่ที่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ดับชนเด่นนะคะ ให้เลือกเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดก็ขึ้นเลยนะคะ ถึงจะชนดงชนดับเนียงก็บ่สนใจละค่ะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนเด่นนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์เนาะเน้นนะคะ เจ็ดแปดศูนย์เพราะว่าเก้าติดดับ <laughs> มันติดดับสูตรแอดค่ะ แต่ว่าดับทีไรหลุดทุกทีเลยนะคะ ดับชนดับ ดับชนดับกลายเป็นเด่นนะคะ ช่องแอดมากเปลี่ยนค่ะ ตัวดับกลายเป็นเด่น ตัวเด่นกลายเป็นดับนะคะ บันเทิงเลยค่ะทีนี้ เอาแคปเลยจ้ะทุกคน เอาไปดูเป็นแนวทางนะคะ หรือมันจะกอดกันมาไหมนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะ เออ ถ้ากอดกันมาก็คือ ก็เป็นเลขแปลกๆดีนะคะ จะมาจะกอดกันมาไหมนะคะ มาดูสองตัวล่างนะคะ จับชุดสองตัวล่างเนาะ เอามาดูกันนะคะ สิบล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หน่วยล่างนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง นะคะ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง นะคะ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง นะคะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง นะคะ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง นะคะ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง นี่คือชุดเต็มของเรานะคะ งวดก่อนนี้เข้าแต้มแปดนะคะ แต่ว่าตัวเจาะนะคะ ชุดเจาะชุดเต็มก็หลุดนะคะ สองตัวล่างชุดเต็ม อันนี้คือชุดเต็มนะคะ ที่เรายังไม่ได้ตัดค่ะทุกคนนะคะ เราให้ดูชุดเต็มที่ยังไม่ได้ตัดนะคะ ถ้าตัดเราก็ต้องตัดตัวเด่นก่อนนะคะ อย่างแรกตัดตัวเด่นก่อนนะคะ ตัวเด่นแล้วก็แต้มนะคะ ส่วนมาก เอฟ ซี จะตัดตัวเด่นแล้วก็ตัดแต้มนะคะ ไม่ค่อยได้ตัดดับนะคะ เอฟ ซี เพิ่นสิตัดแนวนั้นมากกว่าเนาะ อ่ะ ลองดูนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณากันดู ชุดนี้ ชุดนี้นี่ทำเป็นชุดบนล่างนี่เข้าดีดีได้เข้าตัวเน้นเกือบทุกงวดเลยนะคะ เข้าตัวเด่นเกือบตลอดเลยนะคะ แต่ว่ามันสิเหลือหลายอยู่ว่ามันก็บ่คุ้มปานใดเนาะ ถ้าทำเป็นชุดบนล่างนะคะ เอานี่ละค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่แหละค่ะ ทำให้ดูนะคะ วางไว้ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ตัวไหนมันชนบนเขาก็อัดโหลด <laughs> หวยขึ้นมาต่ำเถอะเนาะ บ่แม่นสิสามสองมาแล้วบ่ค่ะ เอ๊ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางที่แอดนำเสนอเด้อจ้ะนี่นะคะ สถิติตามนี้เลยนะคะ ช่วงนี้ก็ลุ่มๆดอนๆหน่อยนะคะ หลักร้อยแอด หลักร้อยแอดแบบนี้เลยค่ะ ขนาดหกตัว กระแดะอยากไปบนค่ะ จะเป็นเพิ่นอยากไปบนเนาะ <laughs> ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ หมานหมานเฮงเฮงปังปังเด้อจ้ะ